มีข่าวดีมาบอกค่ะ Pepsi นะคะ บอกว่าให้พวกเราค่ะ เตรียมตัวให้ดีนะคะกำลังจะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ ฟังดูเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าจะมีโชว์นะคะของสาวๆ blackpink มาให้ดูกันด้วยนะอ่ะก็จากที่ของเพจนะคะของทาง Pepsi Thailand นี่แหละค่ะ เขาก็เขียนตรงนี้นะคะว่า เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ ล็อกคิวให้เป๊ะนะคะ standby อยู่ที่บ้านค่ะ ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะคะหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ก็ให้ล็อกคิวเอาไว้นะ ถ้าไม่ว่างเนี่ยจะพลาดเซอร์ไพรส์โดยไม่รู้ตัวนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะในคลิปนะคะเขาก็เขียนเอาไว้ด้วยนะว่าเป็น SUMMER VIRTUAL SHOW นะคะคำว่า Virtual ก็คือคำว่าเสมือนนะอืมจะเป็นประมาณคอนเสิร์ตหรือว่าโชว์เสมือนอะไรแบบนี้หรือเปล่านะอ่ะยังไงก็ตามค่ะ กิจกรรมนะคะมีมาให้เราได้ลุ้นกันอีกแล้วนะคะ เก้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ ล็อกคิวเอาไว้เลยนะคะ วันอังคารที่จะถึงนี้แล้วนะคะ ตอนหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ซึ่งก็สามารถไปกดติดตามนะคะ ที่หน้าเพจของทาง Pepsi ก็ได้นะคะ หรือว่ากดติดตามช่องเราเอาไว้ก็ได้ค่ะ เพราะถ้าเดี๋ยวมีอะไรนะคะมาแล้วเนี่ยแอดจะเอาลิงก์เอามาให้ดูแล้วกันนะคะ ก็หวังว่าจะได้เห็นโชว์น่ารักน่ารักนะคะของสาวๆ blackpink เนาะก็เป็นอัปเดตข่าวสารค่ะที่เพิ่งเห็นทาง Pepsi นะเอามาลงนะคะแอดเอามาแจ้งให้ทราบแล้วกันค่ะจะได้เตรียมตัวกันแต่เนิ่นๆนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า